เจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ ชกมานี่สี่สิบห้าไฟต์ชนะสามสิบห้าแล้วก็แพ้สิบนะครับท่านผู้ชมครับ รูปร่างนี้เราบอกว่าได้เลยครับสำหรับมวยคู่นี้จับตาดูให้ดีครับจะลงเอยแบบไหน
โอ้นี่ครับ หลายคนคงคิดถึงครับศักดิ์ชัยน้อยครับ มาแล้วครับ หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบแข้งขวาครับ คืนมาอ่านี่ครับอยากโดนอยากเจ็บก็ต้องขึ้นมาอยู่บนนี้แหละครับ
นี่ครับ เกมยังอยู่ในช่วงของยกแรกเจาะยางกันไปครับเมื่อสักครู่นี้ยางแฟบกันบ้างหรือเปล่า ยังดีอยู่ครับ
มาดีไหมครับไม่ดีนี่ยุ่งแน่ครับโอ้โหนี่หมัดแล้วก็เติมด้วยแข้งขวาครับศักดิ์ชัยน้อย
ระวังให้ดีครับมวย เอ็ม เอ็กซ์ ที่ผ่านมาเนี่ยสี่คู่น็อกยกแรกกันหมดเลยนะครับคู่นี้จะยังไงโอ้โห ดีนะครับย่องกาดมาได้ดีครับมาระวังนิดนึงระวังนิดนึงครับเขตปลอดอาวุธอ้าว
อ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจครับ
อย่าไปเฉียวอย่าไปเฉียวเชียวครับแถวนั้นครับ แข้งขวาคืนครับโอ้โห น่าถือว่าเป็นคู่หนึ่งที่อาวุธทันกันมากนะครับคู่นี้
สำหรับทางด้านของฮิชามนี่ก็ ชกมาหลายศึกหลายเวทีครับแล้วก็ฝากผลงานเอาไว้ที่น่าประทับใจหลายครั้งเลยทีเดียว
วันนี้จะลงเอยแบบไหนครับมาแล้วครับเริ่มหนักแรงๆขึ้นนี่แม่เฉียวหน้าไปนิดหนึ่งครับฮีชาม
แข่งยังไม่ออกครับศักดิ์ชัยน้อยอ้าว เน้นย้ำนะครับว่าถ้าหากว่าน็อกคู่ต่อสู้ได้ หมัดเท้าเข่าศอกนะครับไม่ว่าจะเป็นจระเข้ฟาดหางเข่าลอยศอกกลับหรือว่าก้านคอรับไปเลยครับหนึ่งหมื่นบาทจาก ที เอ็น วาย ครับ
หรือว่าถ้าไม่น็อกก็ได้ครับขอให้ดูเดือดครับจาก ที เอ็น วาย เนี่ยมีมอบให้ครับคนละ ห้าพัน บาทครับ
หมายเรียกว่ามาใส่นวม เอ็ม เอ็กซ์ นี่ทุกวินาทีที่มีความหมายจริงๆครับอยากกระพริบตาครับท่านผู้ชมครับมีสิทธิ์นับน็อกได้ตลอด
หาครับอย่าทักครับแต่ทักปุ๊บหมัดมา แต่คู่นี้นี่ รูปร่างพอฟัดพอเหวี่ยงแล้วก็อาวุธเนี่ยถึงตรงนี้นี่ ใกล้เคียงกันมากครับ วงในกันบ้างครับตีครับเอาครับ นี่คืออาวุธถนัดของศักดิ์ชัยน้อยก็เลยครับ อาวุธหากินตี
แฟนแฟนรายแยกออกมาครับอ้าวว่ากันต่อ สำหรับทางด้านของฮีชามนี่ครับเคยน็อกเมืองช้างเพียงแค่ยกแรกเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับแสดงว่าหมัดของเขาที่ไม่ธรรมดา
แล้วไม่ธรรมดาจริงแตกแล้วด้วยครับพี่แบนครับ
เอาแล้วไง
มีเลือดแล้วเอาครับเลือดครับเลือดมาแบบนี้นี่ต้องบ้าเลือดแน่นอน
เอาแพทย์สนามได้ทำงานแล้วครับท่านผู้ชม ศักดิ์ชัยน้อยกดดันคู่ต่อสู้ วิ่งจังหวะการออกแข้งของฮิชามหมดยกที่หนึ่งครับ
ยังไงดีครับโอ้โหคู่นี้นี่ แข้งขวาไปครับหนักหนักแรงแรงห้ามกระพริบตา ศักดิ์ชัยน้อยเลือดมาแล้วครับต้องเอาคืน
อ่า นี่ครับจังหวะการออกแข้งของศักดิ์ชัยน้อยแข้งขวามาเมื่อสักครู่นี้เกือบที่จะถึงการของแข้งเข่าไปทีนึงเอาเกาะในได้ แต่ของโปรดของครอบครัวเลยครับวงในยังไงตี จับได้นี่ต้องตีกรรมการแยกออกมา
เอาครับแหมอาวุธทำมาหากินครับมาต้องงัดมาใช้ครับ หมัดเท้าเข่าศอกครับเอ็มเอ็กซ์ใส่เต็มครับ แข้งขวาคืนด้วยซ้ายไป
ยังเปิดเกมบุกอยู่ครับชัยน้อยนี่ครับแข้งขวามาก่อนเลยครับเครื่องหมายการค้าของเขาอยู่แล้ว อีชามทำไงครับ ตอนนี้ชกในเกมตั้งรับรอบวกรอโต้รอรอสวน ก้านคอโอ้โหทีเดียวหลับเลยครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โหสวยงามครับ
โอ้โห
โอ
ทำได้ยัง้ไงครับ
โอ้โห
เดี๋ยวต้องมีภาพช้าให้ดูครับท่านผู้ชมครับจังหวะการไปก้านคอของฮิชาม
แต่ที่แน่ๆครับพี่แบนครับก้านคอครับหนึ่งหมื่นบาทครับ
และ
โอ้
โอ้โหครับพี่ชามแน่นอนจริงๆครับ มาแฟนมวยทั้งสนามนี่ตะลึงเลยครับเดี๋ยวมาชมภาพช้ากันครับท่านผู้ชมครับจังหวะเผด็จศึกของทางด้านพี่ชาม โอ้โหลูกนี้ซ้ายตวัดเข้าก้านคอทีเดียวเรียบร้อยเลยครับไม่ต้องซ้ำ โอ้โหกรรมการเกิดชัยนี่โบกมือเลยครับ
มาดูมุมนี้ครับโอ้โหนี่ครับเต็มๆครับ หนึ่งหมื่นบาทเนี่ยรับไปเลยครับเพราะว่าใช้ลูกของแม่ไม้มวยไทยครับก้านคอครับอีกทีครับโอ้โหพี่แบน เจ็บแทนเลยนะ
โอ้โห นี่ครับมาดูกันอีกมุมหนึ่งครับมุมนี้มุมกว้างทีเดียวนะครับไม่ต้องซ้ำครับการโคสิครับเด็ดขาดดี ไปบนเวทีเลยครับ
สุดยอดครับครั้งแรกนะครับได้เห็นก้านคอสดสดเวที เอ็ม เอ็กซ์ MUAY XTREME ที่สำคัญครับ น็อกอีกแล้วแต่น็อกด้วยก้านคอครับได้เงินรางวัลหนึ่งหมื่น บาทครับ เอาละครับ The winner by T K O goes to Blue Corner Hisham Besat Warrior Academy from Morocco. Congratulations.